อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันทะมะยัง พุทธานุสตินะยัง กะโรมะเส ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง เอวัง กัลยาโณ เกียรติสัทโธ อะภุคคะโต ก็เกียรติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง ปมาโท มัจจุโน ปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ขอความเจริญงอกงามในธรรม จงบังเกิดมี แด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ธรรมะยามเช้าวันนี้ ได้ยกพุทธภาษิต คำสั่งและคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า เช้านี้ ได้ยกพระบาลี ขึ้นในเบื้องต้นว่า ปมาโทมัจจุโนปทัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย ได้ใจความว่า ความประมาท เป็นทาง แห่งความตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย หมายความว่า ทางสายนี้เป็นทางที่ ตายแล้ว คือตายจากความดี พาเข้าไปสู่ความชั่วร้าย เมื่อบุคคลเดินตามทางสายนี้ ก็มีแต่ตายอย่างเดียว หมดโอกาส ที่จะได้ทำความดี อีกต่อไป มุ่งแต่ จะทำความชั่วร้าย อันเป็นเหตุให้ตนถึงความพินาศฉิบหาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ในโลกนี้ ทั้งที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะ เดินทางสายที่ผิด นะเหมือนการติดกระดุม ถ้าติดเม็ดแรกผิดแล้ว เม็ดต่อๆไปก็ผิดตลอด ดังนั้นอยู่ที่ความคิด ครั้งแรกของเรา เป็นสัมมาทิฏฐิหรือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ต้องพินิจพิจารณาดูให้ดีๆ ปมาทม นุยุนชันติ ภารา ทุมเมธิโนชนา คนมีปัญญาสามย่อมประกอบ แต่ความประมาท คนพาลผู้มีปัญญาสาม คือ ไม่รู้แจ้งเห็นจริงถึงเหตุถึงผล และไม่มีความรอบคอบในสิ่งที่ตนทำ มักหลงระเริงอยู่ในความประมาท จนถอนตัวไม่ขึ้น คือตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ตัณหา ถูกกิเลสตัณหา ชักนำ ให้ประกอบแต่ความชั่ว ทั้งทางกายวาจาและใจ ประมาทในลาภยศ สรรเสริญสุข ประมาทในวัยในชีวิต ด้วยแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว เขาจึงไม่รู้หนทางที่จะ ทำตนให้พ้นทุกข์ เขาจะเสื่อมจากคุณงามความดี ซึ่งมีรสอันหอมหวานเสีย <coughs> เยปมัตตายถามตา <coughs> ผู้ประมาท เหมือนคนที่ตายแล้ว คนประมาท คือคนที่หลงมัวเมา ในลาภยศสรรเสริญสุข ในอายุในวัยในชีวิต ปล่อยจิตปล่อยใจไปในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งยั่วยุให้ติดอยู่ในโลก ท่านอุปมาไว้ว่า เหมือนกับคนที่ตายแล้ว คือตายไปจากคุณงามความดีที่ตนยังไม่ได้ปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่ ซ้ำทำตนให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ทำประโยชน์ทั้งของส่วนตัว และส่วนรวม อยู่ไปก็สักแต่ว่า อยู่ด้วยลมหายใจเข้า หายใจออกเท่านั้น จึงเปรียบ เหมือนคนที่ตายแล้ว ธรรมะยามเช้าวันนี้ นะก็เรื่องความ ประมาทกับความไม่ประมาท ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระองค์ก็ตรัสเตือน พุทธบริษัทเหมือนกันว่าอัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ก็หมายความว่าจงอย่าประมาท อย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในวัย เรียกว่า ความประมาทนั้นเป็นทางแห่งความตาย นะ ปล่อยจิตปล่อยใจ เหมือนกับครั้งหนึ่งที่ พระพุทธเจ้า ตรัสถามพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่หน พระอานนท์ก็ตอบว่าวันละหนสองหน ยังช้าไปอานนท์ ยังช้าต่อกิเลสตัณหา นะเพราะว่ากิเลสตัณหานั้น มีมากมาย เธอต้อง นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้า และก็ลมหายใจออก จึงจะทันต่ออาสวะกิเลสได้ ดังนั้นเราก็เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็คือการเป็นอยู่ด้วยการ ไม่ปราศจากสติ มีสติอยู่กับตัว ไม่ส่งใจไปนอกตัว มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจสั้นเข้ารู้ หายใจออกสั้นรู้ หายใจเข้ายาวรู้ หายใจออกยาวรู้ นะเรียกว่ามีสติอยู่กับตัว สติก็เป็นกุศลธรรม เป็นความดี เป็นความสว่าง เมื่อเรามีสติแล้ว ความมืด คือมารก็ย่อมไม่ได้ช่อง คือไม่ได้โอกาส ที่จะเข้ามาย่ำยีจิตใจของเรา เปรียบเหมือนเรือนที่มุงหลังคาดีแล้ว ฝนก็ตกไม่ลดลวดฉันใด จิตใจของเราก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเรามีสติ คอย ปกป้องคอยคุ้มกันอยู่ มีปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาอยู่ มารก็ย่อมไม่ได้ช่อง ดังนั้น จงระลึกรู้สึกตัวแต่เดี๋ยวนี้ ไหวตรงนั้นตึงตรงนี้มีอยู่ทั่ว กระทบร้อนกระทบเย็นอยู่กับตัว เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดเข่าเดี๋ยวหาวนอน เดี๋ยวคิดดีคิดร้ายไม่ไหวเว้น เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวได้ยินดูยอกย้อน จงระลึกรู้สึกตัวทุกขั้นตอน แล้วจะถอนตัวตนพ้นบ่วงมาร สำหรับเช้านี้ ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ ที่ 29 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 วันเวลาและวาลีมิมีจะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา ถ้าโอ้เอ้และอืดอาด มักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจาเราช้าไป จะปลูกพืชก็ต้องเตรียมดิน จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะทำอะไรก็ต้องมีการเตรียมตัว ที่เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง ธรรมะยามเช้าวันนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมี แด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร